เดี๋ยววันนี้เรามาทำมาม่าเกาหลีสูตรพี่คัลแลนกันครับ มาม่าเกาหลีที่เราจะทำกินวันนี้นะครับผมคือเจ้าตัวชินรามยอน ซึ่งหลังจากที่เราดูสูตรของพี่คัลแลนก็คือเราจะต้มน้ำซุปก่อน แล้วเราค่อยต้มเส้นต่อนะครับ เราจะหั่นหมูให้เล็กที่สุดนะครับ แต่ว่าเราก็จะทำให้มันไม่เล็กจนเกินไปให้แบบพอเคี้ยวสนุกสนุก โอเค เรามีแป้งต๊อกเหลือเดี๋ยวเราหั่นแป้งต๊อกเพิ่มดีกว่า ใช่ แต่เขาว่าที่มันอร่อยเพราะว่า มันเขาเรียกอะไรนะใส่ ไอเนี้ย ใส่เครื่องปรุงก่อนเว้ยแล้วก็ต้มเส้นน้ำ
แกต้องผัดให้มันกว่านี้ดิ
ไม่เดี๋ยวให้
ใส่หมู
หมูมันสุกช้าให้มันงวดไปด้วยกัน เพราะว่าไม่ค่อยอยากให้หมูโดนน้ำไว ต๊อกค่อยไปตอนราดน้ำไป เดี๋ยวปุ๊บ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 ใส่เส้นชุบหนึ่งก้อน เดี๋ยวเราก็จะต้มเส้นห้านาทีก็พร้อมเสิร์ฟนะครับแต่วันนี้เราใช้สองซองก็เลยเพิ่มน้ำปริมาณไปประมาณเกือบเกือบพันมิลลิลิตรเพราะว่าวันนี้เรากินสองคนจ้ะ
ร้านนางส่วนใหญ่ที่เจ็ดซูม
มาม่าเกาหลีต้องกินคู่กับกิมจิครับ แต่ว่าวันนี้เรากิมจิหมดเลยใช้เป็น หัวไชเท้าดอง ซึ่งบอกเลยว่าหัวไชเท้าดองสีเนี้ยอร่อยมากๆ อ่า เดี๋ยวแบ่งก่อน นี่ อันนี้อร่อยมากๆ คือชอบกินบ่อยมาก โอ้น้ำซุปข้นมาก หืม แกเข้มข้นมากเลยอ่ะ จริง มากิน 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 ของแกอยากเป็นจานหรือว่าอยากเป็นถ้วย
ถ้วย
ได้
ถ้วยถ้วย
แต่ของแกจะเป็นถ้วยอันนี้นะ อร่อยไหม
อร่อยดี
อืม อันนี้ก็คือมาม่าเกาหลีสูตรพี่ชื่ออะไร คัลแลน คัลแลน คัลเลนนะครับ ก็คือปกติเรากินมาม่าเกาหลีหรือมาม่าไทยอ่ะ เราจะต้มเส้นก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องปรุง แต่อันเนี้ยคือสูตรพี่คัลแลนคือ ทำเครื่องปรุงให้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยต้มเส้น ก็เดี๋ยวมาลองกันดูครับว่า รสชาติจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะร้อน แต่น้ำเคลือบเส้นสวยมาก อืม เส้นนุ่มนะ นี่มีหอมเนยด้วย แล้วเครื่องปรุงเขาดูพองโตขึ้นป่าวะ ดูดิ
หรอไม่รู้ดิ
อืม อันนี้ไม่ใช่ของที่เขาทำเองนะ เป็นเครื่องปรุง เครื่องปรุงในซอง รู้สึกมัน มันพองโต โอเคเลย
ก็มันโดนน้ำไงมันก็อึ
ลอง อืม ลองน้ำ โอ้ อืม อยากลองทำกับมาม่าเผ็ดเลย
จริงๆมันน่าจะมีรสชาติเผ็ด
มีมี
เผ็ดกว่านี้
ใช่ ที่ที่คัลแลนทำมีสี่ซองที่แนะนำ นี่ ดูความเส้นของเขานะครับ อู้ สิ รู้สึกว่าการกินมาม่ากับการดูทีวีเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากแล้ว อืม อร่อยนะ นี่แป้งตอก อืม อืม ไหนขอกินสต๊อกดิ อืม ตักนุ่มเลย ไม่มีกิมจิเราเลยใช้หัวไชเท้าแทน อืม ตัดเลี่ยนได้ดีเลย
หมูหอมเนย
ใช่เพราะว่า เอาไปผัดกับคั่วเนยแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันเริ่มหอมน้ำซุปตอนที่แบบว่าเอาผงอะไปใส่ตรงตอนคั่ว เหมือนมันผงได้โดนความร้อนมั้ง มันค่อนข้างเข้มกว่าที่เขาต้มแบบน้ำปกตินะ แต่นี่เอาจริงมันแล้วแต่คนชอบเลยมั้งแต่เขารู้สึกว่าแบบนี้ชอบน่ากินอยู่ อืม อืม โอ้ยดูเสื้อดิ
อุ้ยชักเลย
โอ้ย อืม กินเป็นเด็กไปได้ อันนี้คือเขาก็เที่ยวแบบ walk in แบบว่าค่อยค่อยดูว่าที่พักมีหรือไม่มีคือไม่ได้จองอะไรอย่างงี้ป่ะอันเนี้ยทริปเนี้ย
บางค่ะ
บางครั้ง
เนี่ยเขามีสามชั้นหวาน
อืม
อุ๊ย
อืม คนไหน ประตูอะนะคนหลังประตูอะ คัลแลนนี่ลงอาทิตย์ลงอาทิตย์ละกี่คลิปอะ หนึ่งคลิป ทุกวันแหละ
แต่
อืม
ตรง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่
แต่คลิปเขายาวเนาะเต็มอิ่ม
อืม
สามชั้นเนี่ย อืม ยอมรับว่าเข้มข้นขึ้นจริงๆนะ อืม
เออดี
คือเขาก็ชอบหมาชอบแมวถูกปะไม่ได้ชอบแค่หมา
เหมือน เหมือนหน้าถุงเมื่อกี้เลย น่ารักอ่ะมันน่าทิ้งอาหารนี่
อืม โดยรวมๆนะสูตรเนี้ยรู้สึกว่า เส้นเหนียวได้อย่างใจแล้วก็น้ำซุปเข้มข้นมากขึ้นดูดิ อร่อย อืม แต่คิดว่าถ้าใส่เบคอนแห้งๆน่าจะอีก feel หนึ่งสามชั้นมันจะแบบว่ามันๆไปหน่อย
เขาชอบสั่ง
เหรอ แต่ถ้าเป็นมาม่าเผ็ดน่าจะอร่อยเพราะว่าสามชั้นมันจะลื่นๆนัวๆ เสียดายซอสเผ็ดเกาหลีในตู้เย็นหมดแล้ว เมื่อก่อนนะซื้อซื้อตุนไว้อยู่ จะให้วิเคราะห์ช่องคัลแลนไหม เนี่ยคือเขาได้มีโอกาสได้นั่งดูกับแกแล้วเขารู้สึกว่าน่าจะวิเคราะห์ได้แบบเป๊ะ
วิเคราะห์ช่องตัวเองก่อนค่ะ
ๆไม่วิเคราะห์ในเรื่องของ post production ในช่วงของ edit อ่ะ คนตัดต่อเก่ง ถ้าเป็นคนตัดต่อทั่วไปอ่ะคือเขาก็จะลอกสไตล์ยูทูบเบอร์ไทยแบบว่าใส่ sound effect ทุกๆสามห้าวิหรืออะไรที่ไม่ตลก ก็ใส่มารัวๆแต่อันเนี้ยคำถามว่าถามว่าเขาใส่ไหมใส่ แต่เขา drop ไม่ให้มันเด่นกว่าเสียงพูด ซึ่งถ้าเป็นของช่องประเทศไทยทั้งหมดอ่ะ เสียงเอฟเฟกต์แม่งดัง เกือบเท่าเสียงพูดหรือดังเกินซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมาะสม คือถามว่าบิวได้บิวได้ใช่แต่ไม่ไม่นำกว่าเขาเรียกอะไร เสียงที่เป็น original หรือว่าบทพูดหรือว่าบทสนทนาระหว่างนั้น อันนี้ดีมากเอฟเฟกต์น้อยก็เลยเพราะว่าทำไมว่าผู้หญิงอย่างพวกแกชอบดู
อาจจะเป็นเพราะว่า
คนตัดต่อคือผู้หญิง
ภาษาด้วยปะ
ภาษาด้วยไหม
คือมันฟังไม่ค่อยชัดอยู่แล้วไง
อ๋ออันนี้หมายถึงว่าไอ้นี่ เนี่ยเหมือน
ซาว
sound อ่ะคือ balance
เข้าใจ
balance volume โอเคไม่เหมือนช่องไทยบางช่องแต่พูดพูดพูดว่าบางช่องไม่ได้หรอกคือทำเยอะที่เสียงเอฟเฟกต์มันดังเกิน
เข้าใจแต่หมายถึงว่าอันนี้มันเราฟังไม่ชัดกันอยู่แล้วไงแล้วถ้าไปใส่ซาวให้มันดังเข้าไปอีกอะ
อืม อืม
มันก็จะไม่รู้เรื่อง
อื
ที่เขาคิดอีกเหตุผลหนึ่งด้วย
ม อ่า แต่อันนี้มองว่าคนตัดต่อ คือเคยเราพวกเราก็เคยดู vlog เกาหลีถูกปะ vlog เกาหลี vlog ไทยคือสไตล์มันจะแตกต่างกัน vlog เกาหลี มันก็จะแบบ มันมี vlog เกาหลีหลายแบบนะ vlog เกาหลีคาเฟ่ vlog เกาหลีแบบที่แบบตลกก็มีแต่ vlog เกาหลีตลกอ่ะก็ไม่ใส่เยอะเท่าไทยณปัจจุบันนะ
เป็นสไตล์
เออแล้วแต่สไตล์แต่ว่าอันนี้คือ มันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์มารบกวนเยอะ แล้วที่สังเกตอ่ะแทบไม่ค่อยได้ใส่ sound background music ใส่แค่เอฟเฟกต์แบบ ปังแป้งแป้งแต่ว่าเป็นเสียงที่เบาไม่รำคาญ ถือว่านั้นคือนับถือคนตัดต่อคนตัดต่อเป็นผู้หญิงใช่ปะ พูดไป โฆษณาไม่ใช่
เรีย
อืม เนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านอื่นอะเห็นไหมเสียงลมเข้ามาแม่งแทบจะอัด sound แล้วแต่เขาว่าบทสนทนามันเป็น vlog เรื่อยๆมั้ง ก็เลย
แล้วว่ามันเลียวไง
ก็เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องการใส่เพลงขนาดนั้นซึ่งมันดี เพราะ vlog ไทยบางเจ้าก็ไม่ใส่เพลงแล้วคนดูนานๆก็มี แต่อย่างคลิปเขาเนี่ยตอนนี้ก็จะเห็นว่าซาวกำลังวิ่งอยู่ เพราะว่าบทสนทนาเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยปกติเขานั่งกินคนเดียว
<laughs> แล้วคลิปตอนเราเที่ยวอ่ะ
คลิปตอนเราเที่ยว ใส่เพลงนะแต่เหมือนเป็นเพลงเฟดๆไม่ดังมากแต่คลิปเราไม่ใส่เอฟเฟกต์แบบป้องแป้งป้องแป้งอยู่แล้วไงเพราะเราเพราะเขาไม่ส่วนตัวเขาไม่ชอบ
เออ
ส่วนตัวเขาขี้เกียจด้วย แม้แต่เขาไม่ใช่เป็นคนเล่นมุกอยู่แล้วไง เขาอยู่กับเพื่อนใหญ่แบบนึง ถ้าไปทำช่องกับเพื่อนล่ะไอ คนนั้นที่เป็นเบื้องหลัง YouTube อ่ะก็คงแบบ ป้องแป้งป้องแป้งเพราะมันมีช่วงมุกใส่ แล้วเพื่อนทำช่องแมสก็เลยเข้าใจว่าถ้าทำกับเพื่อนก็คงเป็นอย่างนั้น ถ้าทำคนเดียวเขาเป็นแบบนี้ง่ายๆ จะถามหน่อยว่าเริ่มมีคนทำสไตล์นี้เยอะไหม
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูก็คือดูจากช่องนี้ แต่คิดว่าน่าจะมีคนทำแบบนี้เยอะขึ้น
อ๋อแต่ว่าเห็นมีเกาหลีเพิ่มไหม
ใช่เมื่อคืนนี้ดูปะ หรืออีกคนหนึ่งเลย
อันนั้นน่าจะมาก่อน
อ่าก็คือจะมีช่องใหม่มาอีกคล้ายๆแบบนี้
อ่าใช่ที่เห็นนะ
คิดว่าจะมีเพิ่มอีกไหมแบบว่า สิบช่องอะไร
เพราะว่าเกาหลีพูดไทยเยอะก็ได้นะหมายถึงว่ามีหลายคนที่แบบเรียนภาษาไทยแล้วก็ทำ
อืม เพราะอะไรอ่ะเอ้ย แก อาหารเก่งแต่เย็นอ่ะ
เออ ยามมาดูนี่เร็ว เป็นอย่างนี้บ้างนะเงียบ
โน่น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 หาอะไรมอง อ่าไหนลองทำเป็นบล็อกเหมือนชาวบ้านหน่อย อย่าเพิ่งหาแมวนะ
อย่าเพิ่งไปนะเขาขอหาเรา
นี่นะครับก็ ดูแมวชาวบ้านนะดูแมวชาวบ้าน กล้องอันนี้กดซูมไม่ได้นะเพราะว่าแคบแล้ว แล้วดูแมวเรา
เอ้ามันลุกแล้วอ่ะ
มันลุกแล้วว่ามันรู้ว่าเรากำลังคุยกับมันอยู่อะ สวัสดีครับ ไอ้ยา เอ้ยหรือว่าเขากลับมาทำบล็อกดีวะ แต่ว่าก็คงเดี๋ยวกลับไปทำแหละน่าจะเป็นทริปถัดไป